สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่หน้างานเทครับ ที่เดิมครับอ่างเก็บน้ำห้วยตลาด โอ้ยไม่ใช่ครับขออภัยนะอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากครับ อำเภอเมืองบุรีรัมย์เรานะ นี่ครับวันนี้มาอยู่กับพี่หลงนะ พี่หลงมาคันแรกครับถอยเทแล้วครับเฮ้ สุดถอยเทหายครับ ดินช่วงหลังๆนี้ จะเทยากหน่อยนะครับ สับยกหรือเปล่ามาดูครับ ไม่ยกนะ มุมนี้ไม่เคยยกเลยครับ นี่ น่วมแล้วหมดแรงครับ ถอยไหวหรือเปล่า อยู่แล้วครับ ดูพี่หลงนี่สับรอยก่อน ยกเลยครับ นี่ หล่อจัดครับนี่ รอนะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ อันนี้อยู่เลยนะยกเลย นี่ ไอ้ รอเหมือนกันครับ นี่ หล่อจัดหล่อจัด ขอบคุณที่จัดท่ารอให้ครับสำหรับโชเฟอร์ทุกคันนะ โอเคครับ ครับมาดูพี่หลงโบนะ โอ้วันนี้อยู่ในดงพี่หลงจริงๆอ่ะ พี่หลงเยอะมากครับ ไปแล้วครับ นี่ ปล่อยไปแล้วเบียง มีโอกาสสับยกครับแบบนี้ ดินจะหมดแล้วครับงานจะเสร็จแล้วแต่เหลืองานเก็บนะ โอ้ ทีนี้เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศภาพบรรยากาศที่ น่าจะเป็นที่อำเภอประโคนชัยครับ บุรีรัมย์เราโอ้โห แกจะเทหายนั่นน่ะ โอ้นี่ยกเร็วเลยครับ ยกเร็วเลยนะ จัดท่ารอๆครับ โอ้เทหายเลย นี่ รอนะ พี่หลงรุ่นเก่าๆนี่รอเหมือนกันนะพี่หลงตะหวาน นี่ดูม้วนลงครับชันนะ ไปแล้วครับ นู่นครับบ่อเราอยู่ท่ามกลางทะเลสาบเลยอ่างเก็บน้ำไม่ใช่จระเข้มากนะ เอามาดูพี่ร็อกใหญ่ครับนี่สับโลหนึ่งมาแล้วครับ ร็อกกี้นะอิสุครับ นี่ มาแล้วครับ กำลังปั๊มสายนะ โอ้ เสียงยังโหดครับ นี่ ใส่มาเต็มกล่องนะ สับเข้ารันเวย์ถอยเทครับ นี่ ดันให้สุดซอยถอยสุดกำลังครับ ถ้าไม่สับยกหน้าไม่ต้องมาเรียกเราพี่ร็อกกี้นะ นี่ เสียงโหดครับ โอ้ โอ้ เอาเบียงมาแล้วครับ นี่เบียงหลบดูเซอร์นะ ค่อนข้างฝีมือจัดเลยเอา นี่เทหายสุดซอยเอา น้องฟอร์ดก็ควบดูเซอร์ครับ บีเลย60 CL นะ แทรกเตอร์หลิวคงครับ พี่ล็อกสับยกหรือเปล่ามาดูครับ ข้างเทหายเลยนะ นี่ ลากออกครับ นี่หน้าสไลด์ นี่โอ้ยลื่นเอา ลื่นเอา โอ้ ไอ้ครับ ลื่นนะ ดินเปียกเลยครับ ไปแล้วครับ พี่ลงมาแล้วนะ โอ้ ปาดเลย ปาดเลยนะ เปิดหน้านะครับดินลื่นดินเปียกนะ เปิดออกเลย นี่อันนี้คันนี้น้องฟอร์ดนะ นี่ไล่กันขึ้นมาแล้วนะ พี่หลงกับเมกาครับ ซูชิกับฮิโน่นะโอ้ยสับมาสองเลยนะเอา นี่มาโลสองเลยครับ โหดจัดนะ นี่ครับไม่ยอมครับฮิโน่เราตามมาติดๆครับ นี่ รอไม่เบา เยี่ยมครับ นี่ครับ เอาครับ อย่างแรงอ่ะโอ้โหสะเทือนเรือลั่น ไอ้ดูเซอร์นี่ ไอ้น้องฟอร์ด นี่เข้าที่ว่า นี่ สับยกหรือเปล่า อุ้ยลื่นนะ เอา8C ไม่อยู่ครับปั๊มสายนะพลังปั๊มสายนะ เอาโอ้ยดูบิด ไปครับ ไปดื้อๆครับ ลองนี้นะเริ่มน่วมลงแล้วครับเจอดินเปียกแล้วลื่นด้วยอ่ะ นี่เดี๋ยวมาดูรถป๋ากันไม่กล้าเป็นไง สับยกหรือเปล่าครับ นี่ ลากออกครับ รอจัดอ่ะ โอเคครับ เอาละครับ เราจะมาปิดท้ายกับช็อตเด็ดคุณปู่นะ นี่มาแล้วครับ อิโนซูโม่เรานะ ขึ้นมาเนิบๆนะ ไปแล้วครับเหลี่ยมเดิมนะ นี่ตามมาด้วยพี่หลงครับ ดันเนินมาแล้วนะ เนิบๆครับ รอนะท่านี้นะ อุ้ย ลีลาการควบดูเซอร์ของน้องฟอร์ดนะเถ้าแก่น้อยเรานะ ไอ้ ครับดู ไปแล้วครับ หมดจัดนะ ไอ้ คุณปู่จะสับยกนะครับ จับตาดูให้ดีนะ รุ่นนี้ไม่ได้ทำให้ใครดูง่ายๆครับ เป็นฮิโน่นะ ยกแล้วครับ นี่ อ้าวหน้าลอยแล้วนะ จับตามองให้ดีครับ ไอ้ลากออกไหมเอา ไม่หลุดครับ ไม่หลุด จะหลุดหรือเปล่าครับมาดู ไม่หลุดนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ดินยังไม่หมดนะ โอเคครับอยู่ก่อนนะ โอ้ติดกระบะนะ นี่ มีลากลอยครับนี่ อีกครั้งหนึ่งลงนะ นี่ เรียบร้อยครับ นี่ ลากหลุดครับ เอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปด้วยครับ ก็อัปเดตหน้างานครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ